สวัสดีครับพอจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่พ่อไก่ก็มาคอยน้องอยู่ตั้งแต่เช้านะครับผมเนาะไปกินข้าวก่อนพ่อไก่ไป เที่ยงแล้วไปมาเร็วไป กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนมา โอ้เมนูนะครับไก่ทอด แกงเขียวหวานไก่นะครับผม
โอ้ยเปลี่ยนมันไปล้างแล้ว
ล้างแล้วก็โดนให้มันแห้ง
แกงปลาดุก
แว่นตาน่ะหล่น
ครับ น้ำยาขนมจีนหรือข้าวปุ้นครับผม เอาพ่อไก่เอาเลย นี่ข้าวปุ้นนะครับสดๆตอนเช้านะครับ บีบสดๆนะครับเบาตูนไปเอามาตอนเช้า น้ำพริก ผักลวก โอ้โหขนมหวานก็มีนะครับผมเนาะ นี่เดี๋ยวลุงเดียกินข้าวเลยนะครับลุงเดียจะจัดขนมหวานนะครับเดี๋ยว ลดช่อง
ใส่ถือคนให้มันแน่นได้มันก็รู้คือเก่า มันบ่ดี
นี่ ตอนนี้แม่ครัวก็
เตรียมไว้
เสร็จสับกันแล้วนะครับ อาบน้ำอาบท่านะครับคอยน้องนะครับออกมาประมาณสัก2 ชั่วโมงได้แล้ว
นี่แหละที่ล่า
อ๋อได้อยู่
นี่อันนี้หนักๆ เนี่ยมันใส่ถัง
คอยน้องอุ๋งอิงแล้วก็ทีมงานรถตู้นะครับแล้วก็พ่อฮักแม่ฮักนะครับผมเนาะ เดินทางออกมาแล้ว นานแล้วนะครับใกล้ถึงแล้ว เดินทางมาประมาณสัก2 ชั่วโมง โอ้นี่ด้านหลังแม่ครัวครับ ไม่กินมาไก่ ตักราดเลยมา
มาเลยมาเลยมาตักกิน
มา
แจ้งให้กินเด้นี่
เดี๋ยวคนมาเยอะเดี๋ยวคนมาเยอะมาเร็ว
บุฟเฟ่นะกินใครกินมาเลย
มาเลย
ไม่อยากก็ไม่ได้กินนะไม่แต่งให้กินแล้วนะวันนี้นะ
ใช่ วันนี้ก็บุฟเฟ่นะครับ
บุฟเฟ่นะคะอยากอะไรก็กินเลยนะคะ
วันนี้บุฟเฟ่ กินก่อนเลยพ่อไก่
กินแล้วก็ทิ้งถังขยะเองเลย
ไม่ได้แต่งมาให้นะคะ กินแล้วก็ทิ้งขยะเลย
กินเสร็จแล้วเราไปนั่งยิ้มคอยเข้ามา อ่ะ
แล้วขวดก็
ขวดน้ำเอามาใส่นี่ถังขยะเอาไปใส่นู่น
อันนี้ใส่ขวด อ้าวใครละเอา บริเขียนมาตีด้วยนี่
ขยะเปียกลงอีกแล้ว
เอาขยะมาลงใส่นี้ อันนี้ใส่ขวด กินน้ำใส่ขวดเปล่านะเอามาทิ้งในนี้ แต่ขยะนะเอาไปทิ้งในนู้น แม่ครัวเมื่อยแหละแม่ครัวบ่เมียนให้แหละ คนกินก็ต้อง
แม่ครัวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วรองท้องกันอิ่มแล้ว หรือยัง
อย่างนี้บอกว่า
เนาะ
ไม่กลัวไม่แต่สิให้ที่ขันแสแต่ง
หายแล้วว่าจะน้องหาย
เหลือแต่อาบน้ำแต่งตัวสวยๆกันแล้วนะครับแม่ครัว
งานสมเงินแข็งท้องเฮาหายพวกผู้เฒ่าแป๊บเดียวก็ว่าหิวเข่าหิวเข่า คนเฮ็ดนี่มันสิตายแล้ว
เอาเลย
คนกินน่ะม่วนผลน้อเฮาว่า
หนีก่อนครับแม่ครัวจมเนาะพอไก่เนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดู
หายผู้เฒ่า
บุญรอดกับดีดี้ก่อน
แป๊บเดียวว่า
นอนนอนบุญรอดอย่าซนอย่าอะไรเด็ดขาดตรงนี้สบายไม่ต้องไปมั่วเขา วันนี้จัง ยึดนะครับผมนะจังก็ยึด1 วันนะครับ นี่ลุงเดียวปลอกคอไม่มาให้แล้วนะปลอกคออันเก่าล็อกมันไม่อยู่แล้ว จะดื้ออะไรนักหนา และอย่าดิ้นจนหลุดไปหาเขาอีกนะเห็นไหมพี่ดีดี้หน่อยเห็นไหม ก็นอนนิ่งๆก็กินอิ่มก็อาบน้ำก็นอน อันนี้อาบน้ำให้แล้วก็ยังโอ้โห ปลอกคอไม่อยู่ก็ดินไปดินมาลุด ตัวก็เบลเลอร์ไง <laughs> ใส่ปลอกคอไม่เลย อย่าดื้อ บทเดือก็ลุงเดียจัดการนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่านจ๋านะ ฮะ รู้เรื่องนะ บทว่านจ๋าก็ว่านจ๋านะแต่ถ้าดื้อก็หมายความว่า เปรี้ยวจี๊ดนะ รู้เรื่องนะ และอย่ากัดอะไรเด็ดขาดนะ ก็อาบน้ำแชมพูเรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวปล่อยให้ออกไป อึไปฉี่ ไปลุยเล่นน้ำอีกเหมือนท้าทาย นะ ไหนดูปลอกคอดิ รัดไหม ไม่รัดหรอกเดี๋ยวก็ขยับพอแล้วเนี่ยกระชากอีกแล้วกระชากอีกแล้วไปนอนให้ดี ไปนอนให้ดี พูดคำเดียวให้รู้เรื่อง ดีๆ น้องขนนุ่มไหม ขนนุ่มไหม ฮะ ไปไหนไม่ได้นะวันนี้คนเยอะนะแล้วน้องก็อาบน้ำสระผมแล้วนะ นะ นะ นิ่มเลยครับ พร้อมเลยวันนี้น้องสวยเลยอาบน้ำสระผม สาวหน้าบาก อ่ะ สาวหน้าบาก ไอ้สาวหน้าบาก อ่ะ ไก่เด็กดื้อ ไปนอนให้ดีไปตรงนี้แหละถูกลมดีไป นะวันนี้สนไม่ได้ เข้าใจไหมวันนี้เก็บอาการความดื้อความซนกันนะ มันอายเขานะ <laughs> ไปนอนไปแล้ว นอนกันไปบุญรอดด้วยอย่าซนนะวันนี้ ดีๆนะรู้เรื่องครับพูดง่าย แต่อันนี้ คือต่อหน้านะ ดี แต่เผลอปุ๊บเรียบร้อย หูซ้ายทะลุหูขวา น้องก็เสร็จจาก โลมนะครับ ที่บอสโจก็ได้เดินทางออกมานานแล้วนะครับประมาณสัก2 ชั่วโมง ได้แล้วครับผม เอ็นโทรมาหาปาวันว่า ใกล้ถึงแล้วนะครับผมนะ ใกล้สีฮอดแล้วใกล้สีฮอดแล้วเนาะ วันนี้เราก็ข้ออย่างเดียวว่าอย่าให้ฝนลงตุ้มๆนะครับผมนะ แต่ตอนนี้ถือว่า ท้องฟ้าแจ่มใสกับแดดก็ไม่จ้าไม่ร้อนนะครับมีลม นะครับ แล้วก็ยังแอบมีด้านล่างนะครับมีก้อนเมฆดำๆขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง แต่ไม่น่ามีปัญหากับวันนี้ นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหา นู่นครับรถลุงเดียไปจอดในสุด แล้วก็ของบ่าวโทนแล้วก็ของแองจี้นะครับออกมาคันท้ายสุดนะครับผมนะ เพื่อว่าแองจี้มาถึงแองจี้กลับบ้านนะครับ ก็เลยออกมาจอดไว้ ได้ออกง่ายๆ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งหรือทีมงานรถตู้พ่อฮักแม่ฮักมาถึงก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม